เรื่องของตัวอายายีส่วนมากจะไปอยู่ในเรื่องของ หลวงพ่อตุงคาเลยครับเป็นคนต่างพื้นที่แต่มาในปัตตานีครับเพราะหลวงพ่อตุงคาก็มาจากอินโดเพื่อมาอยู่ที่ปัตตานีที่ยะหลิงเหมือนกันแต่ตัวอายายีนี้มาจาก ตรังกานูก็มายึดที่นี่เป็นปอเนาะใหญ่เหมือนกันแสดงว่าตรงนี้ระหว่างบ้านแหลมหนองแรด
อืม
ยามูยะหลิงป่าหลวงก็เป็นพื้นที่ที่เป็นการให้ความรู้ระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามครับในยุคนั้น
อืม
ในข้อมูลนั้นก็บอกว่ามีเรื่องเล่าในเรื่องของประชันว่าไอ้ตัวยายีตัวยายีจะมาประชันวิชากับหลวงพ่อทุงคาหรือหลวงพ่อดำ
อาจจะเรียกว่าเป็นมหาปราชญ์แห่งยุค
อ่าใช่ประมาณประมาณนั้นครับ
สองคน
ผ้าสบันครับ
อืม
จะลอยน้ำอยู่หน้านี่ที่เราจอดเมื่อกี้ครับ ถ้าน้ำลงผ้าสบันก็จะลอยขึ้นถ้าน้ำขึ้นผ้าสบันก็จะลอยลงก็มีข้อมูลเท่านั้นเองตรงนี้ก็จะเป็นปอเนาะเก่า ปอเนาะซึ่งรุ่งเรืองที่สุดในอันดับสามสมัยแรกก็จะเป็นปอเนาะ เชดดาวุฒ ปอเนาะที่สองก็จะเป็นปอเนาะที่ของอายิสุหลงที่นี่ก็จะเป็นปอเนาะ รุ่งเรืองอันดับสามพร้อมกับที่บรรยาบาลแนหรือที่ยะรัง
อืม
ที่คนแบบคนนับถือเยอะแล้วก็ในปอเนาะนี้ครับ จะฝึกอยู่สามวิชา วิชาหลักก็คือวิชากิตาบ เอากิตาบอะไรมาก็ได้เพื่อมาสอนวิชาที่สองก็คือวิชาเศรษฐกิจพอเพียงครับทีนี้ก็จะเป็นนาเป็นนาข้าวก็จะเป็นนาถั่วนา มันอะไรพวกนี้ก็จะเป็นที่เรียนรู้ของตัวปาเกหรือเด็กบอลเนาะ
อืม
วิชาที่สามก็วิชาการต่อสู้หรือปัญจศีละในสมัยนั้นก็ที่นี่ การต่อสู้ไม่ใช่แค่ปัญจหรือการแสดงแต่การต่อสู้เพื่อเอาไปใช้ชีวิตได้คือไปป้องกันตัวไปต่อสู้ได้สมัยนั้นรายาจะมาขอนักรบที่นี่เพื่อไปสู้ และนักรบก็ไม่ได้มาจากคนที่นี่อย่างเดียวก็มาจากหลายๆพื้นที่มาจากตรังกานูรัฐเคด้าและที่ไหนก็จะมาเรียนรู้ที่นี่หมดมันทำให้ที่นี่นั้นเป็นแหล่งที่ฝึกนักรบ ตรงนี้เลยครับ ส่วนที่ฝึกนักรบก็จะอยู่แถวๆนั้นนะครับตรงนั้นก็ไม่มีอะไรขึ้นเลยร้อนก็เรียกว่าร้อนวิชาปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นผมก็เจอหลักฐานหลายอย่างนี่ครับจะเป็นถ้วยชามจะเป็นกริชจะเป็นเหรียญสมัยก่อนจะเป็นเหรียญยาวาเยอะแถวๆนี้ครับ
อืม
เห็นแล้วแหละเมื่อกี้เปิดหมอนมาหน้าคุ้นๆมามาทำอะไรกันมัน
มาเฝ้าคนเสียครับ
เขาต้องเฝ้ากี่วันนะครับ
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ครับ
กินข้าวไงอะ เอาเขามาส่งข้าวให้ด้วยเราก็ไปอยู่ตรงนี้ อ่า